คนที่เกิดวันเสาร์ค่ะในช่วง7วันข้างหน้านี้จะเจอเรื่องราวอะไรบ้างนะคะหยิบไพ่3ใบค่ะ ใบแรกค่ะ ราชินีถือดาบค่ะ ใบที่2ค่ะ5เหรียญค่ะ ใบที่3ค่ะ แฮงแมนค่ะ ในช่วง7วันข้างหน้านี้นะคะคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ อุปสรรคต่างๆที่เข้ามานะคะคุณจะมีผู้หญิงคอยช่วยเหลือนะคะคอยแก้ปัญหาให้นะคะ คอยเป็นกำลังใจนะคะหรือว่าคอยเป็น ที่ปรึกษาให้กับคุณนะคะเพื่อให้คุณสามารถที่จะ พ้นปัญหาตรงนั้นไปได้นะคะแต่ในเรื่องของการเงินของคุณนะคะคุณจะมีรายจ่ายที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อนหรือไม่ได้วางแผนมาก่อนนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของการที่คุณจะต้องไปซื้อของที่ ไม่ได้ วางแผนว่าจะซื้อนะคะอย่างเช่นซื้อมือถือใหม่นะคะหรือว่ามีการซ่อม อุปกรณ์ต่างๆของคุณหรือว่าซ่อมรถนะคะ โดยที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อนนะคะ แต่ในช่วงเวลานี้นะคะให้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพกันด้วยนะคะเพราะคุณอาจจะมีโอกาสนะคะที่จะเจ็บป่วยนะคะในเรื่องของการปวดหัวนะคะปวดศีรษะนะคะเป็นไมเกรนได้นะคะหรือมีคนนำเรื่องเดือดร้อนมาให้ทำให้คุณนอนไม่หลับคิดมากได้ในช่วงเวลานี้นะคะหรืออาจจะมีผลต่อการในเรื่องของการเสียเงินนะคะ โดย เจ็บป่วยจนต้องเอาเงินไปใช้จ่ายในเรื่องของการเจ็บป่วยในครั้งนี้โดยที่ไม่ได้วางแผนมาก่อนได้ค่ะก็ขอให้คนที่เกิดวันเสาร์ทุกคนโชคดีกันนะคะถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ